จากสถานการณ์โรคระบาดที่เรากำลังเผชิญอยู่ร่วมกันนี้นะครับทำให้สภาสถาปนิกไม่สามารถจัดสอบเพื่อขอรับอนุญาตให้กับสมาชิกได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือสมาชิกไม่สามารถเข้าสู่วิชาชีพได้ คณะกรรมการสภาสถาปนิก จึงได้กำหนดให้มีการขยายเวลารับรองผลสอบของสมาชิกออกไปจนถึงสิ้นปี 65 ครับ แล้วก็ให้มีการจัดสอบออนไลน์ ในการจัดทดสอบออนไลน์นะฮะมันมีข้อจำกัดค่อนข้างมากนะครับทำให้เราจำเป็นจะต้องมีกฎกติการายละเอียดในการปฏิบัติต่างๆซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากกับสมาชิก มีปัจจัยหลายอย่างซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้นะฮะซึ่งก็จะอาจจะเป็นอุปสรรคกับการบริหารจัดการในการสอบเช่นเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตระบบการสื่อสารต่างๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงต้องขอความร่วมมือจากสมาชิกทุกท่านให้ปฏิบัติตาม ระเบียบข้อบังคับหรือข้อกำหนดต่างๆที่เรากำหนดขึ้นอย่างเคร่งครัดครับ
การเตรียมความพร้อมในการทดสอบความรู้ผ่านระบบออนไลน์ครับ 1. เตรียมโทรศัพท์มือถือที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ดีสำหรับถ่ายทอดภาพผู้เข้าสอบและสภาพแวดล้อม 2. ติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting เวอร์ชันล่าสุดบนโทรศัพท์มือถือ 3. เตรียมขาตั้งสำหรับติดตั้งโทรศัพท์มือถือ 4. เตรียมเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ดี มีประสิทธิภาพสำหรับใช้ทดสอบความรู้ 5. ใช้โปรแกรมเบราว์เซอร์ Google Chrome หรือ Microsoft Edge บนเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กกรณีสอบวิชาปรนัย 6. เตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียน กรณีสอบวิชาอัตนัย การจัดเตรียมสถานที่และสัญญาณอินเทอร์เน็ตในการสอบ 1. สถานที่ต้องเป็นที่ส่วนบุคคล ปราศจากเสียงรบกวน ไม่มีบุคคลอื่นเข้าออก และไม่มีผู้อื่นอยู่ร่วมในการสอบ สถานที่สอบต้องมีแสงสว่างมากเพียงพอ ให้เห็นสภาพแวดล้อมในบริเวณที่นั่งสอบชัดเจน 2. โต๊ะนั่งสอบต้องไม่มีอุปกรณ์อื่นนอกจากอุปกรณ์ที่สภาสถาปนิกแจ้งไว้เท่านั้น 3. สัญญาณอินเทอร์เน็ตต้องมีความเร็วที่มีประสิทธิภาพสำหรับการสอบออนไลน์ได้ครับ ตัวอย่างมุมกล้อง ติดตั้งโทรศัพท์มือถือที่สำคัญนะครับ ควรใช้ขาตั้ง ให้เห็นด้านข้างของผู้เข้าสอบในมุมทแยง สามารถมองเห็นหน้าผู้เข้าสอบ พร้อมกับหน้าจอและเห็นมือทั้งสองข้างของผู้เข้าสอบ และสิ่งของที่วางอยู่บนโต๊ะครับ
รายละเอียดการปฏิบัติต่างๆคุณนำชัยจะเป็นผู้เรียนให้ทุกท่านทราบครับ
วิธีการและข้อควรปฏิบัติในการทดสอบความรู้ผ่านระบบออนไลน์ครับ
หลังจากจัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้ว เรามาทำความเข้าใจถึงข้อสอบกันครับ ข้อสอบในการทดสอบครั้งนี้จะแบ่งเป็น2ส่วน คือ ข้อสอบอัตนัยและข้อสอบปรนัย ข้อสอบอัตนัย สภาสถาปนิกจะจัดส่งกระดาษคำตอบ ถึงผู้เข้าสอบเป็นเวลา 7 วันก่อนวันสอบนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญ ผู้เข้าสอบจะต้องส่งกระดาษคำตอบทุกแผ่นกลับมาที่สภาสถาปนิก รวมทั้งแผ่นที่ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ ส่วนข้อสอบปรนัยนั้นจะอยู่ในระบบในวันสอบ
ข้อห้ามในการทดสอบความรู้ผ่านระบบออนไลน์ครับ 1. ห้ามใช้งานโทรศัพท์หรือระบบสื่อสารทุกชนิดในระหว่างการสอบทุกกรณี 2. ห้ามใส่หูฟังตลอดเวลาในช่วงเข้าสอบครับ 3. ห้ามติดต่อกับบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องในการสอบในระหว่างการสอบครับ 4. ห้ามเปิดโปรแกรมใช้งานอื่นระหว่างการสอบวิชาปรนัย เว้นแต่โปรแกรมเบราว์เซอร์ที่ใช้สอบเท่านั้นครับ 5. ห้ามเปิดหน้าต่างอื่นหรือแท็บอื่นเว้นแต่หน้าที่ใช้ในการสอบเท่านั้น 6. ห้ามลุกออกจากที่นั่งสอบจนกว่าจะหมดเวลาสอบ เว้นแต่กรณีนะครับที่มีเหตุอันจำเป็นและต้องได้รับอนุญาตจากกรรมการคุมสอบก่อนนะครับ 7. ห้ามกระทำกิจกรรมอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสอบ 8. ห้ามบันทึกภาพหน้าจอและห้ามคัดลอกข้อสอบจากระบบสอบไม่ว่าด้วยวิธีการใดๆครับ และ 9. ห้ามกระทำการอื่นๆอันส่อถึงการทุจริตในการสอบครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ การทดสอบผ่านระบบออนไลน์ของสภาสถาปนิกไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ สมาชิกที่มีข้อสงสัย สามารถศึกษาคู่มือการทดสอบความรู้ผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ www.act.or.th และในสื่อโซเชียลมีเดียของสภาสถาปนิกครับ